โอ้โอ้ความรักเอ่ย ก่อนเจ้าเคยพิรมชุ่มชื่นอุรา อยู่กับฉันทุกวันเรื่อยมา ไม่แรมร้ายหน้าไปไหน ดื่มดำชวานนักเอ่ย สุดเปรียบเปรยหวานได้เลยจะเทียมทัน สุขในรักทุกคืนและวัน โลกของฉันทุกวันรื่นรม แต่บัดนี้เจ้ามาห่างหายไป ปล่อยให้ใจ ระทม สุขไม่ว่าน้ำตาพรางพรม ระงมพรำเรียกร้องเรียกหา กลับมาเถิดนะ รักเอ่ย กลับมาเชยชิดชมดังเก่าเถิดนา อย่าให้ฉันต้องตรมอุรา กลับเถิดนาสัญญาจะคอย แต่บัดนี้เจ้ามาห่างหายไป ปล่อยให้ใจ ระทม สุขว่าน้ำตาพรางพรม ระงมพรำเรียกร้องเรียกหา มาเถิดนะ รักเอ่ยกลับมาเชยชิดชมดังเก่าเถิดนา อย่าให้ฉันต้องตรมอุรา กลับเถิดนา สัญญาจะคอย ขอบพระคุณนะคะ ก็มีความสุขแล้วก็มีความดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงทำนองจีนที่มีความไพเราะ แล้วโดยตามปกติแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ชอบเพลงทำนองจีนมาก เพราะว่าภาษาจีนกับภาษาไทยก็ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงแบบลงตัวกันดีมาก เวลาแต่งเป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะคำก็จะไปได้แล้วก็เพราะด้วยนะคะ มันลงกันพอดีแล้วเพราะฉะนั้นเพลงต่างๆที่ผู้แต่งแต่งออกมาเนี่ยมีความไพเราะแล้วก็ร้องแล้วมี ความสุขนะคะได้อารมณ์เพลงแล้วก็เดี๋ยวอ้อยจะมอบให้ท่านฟังนะคะอีกสักเพลงหนึ่งเพลงนี้ร้องตามไปด้วยกันก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นเพลงที่ น่าจะชินคุ้นๆกันอยู่คุ้นหูนะคะก็คือเพลง สิ้นเยื่อ อ๋ออันนี้มีของขวัญก่อนเนาะได้ค่ะ อันนี้โอ้อันนี้คืออะไรคะสบู่เหรอคะ รกแกะอ๋อ หน้าหนาไหมโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ขอบพระคุณมากค่ะสวยขึ้นใช่ไหม ว่าหน้าหนอ โอเคขอบพระคุณมากก็ทุกงานเลยนะพี่ คุณพี่หนุ่มมนเนี่ยจะแบบไปนำรกแกะไปให้หลายๆท่านเป็นตัวแทนหรือเปล่าเนี่ยพี่ จะได้ขายให้ อ๋อ โอเคเลยเห็นไหมได้ยินกันทั่วแล้วเห็นไหม <laughs> ค่ะเดี๋ยวสักเพลงหนึ่งนะคะสิ้นเยื่อขาดใหญ่เนาะเพลงสุดท้ายในช่วงนี้เนาะใครจะมีดอกไม้มาให้มั้งทำไมเงียบเงียบ ที่นี่ไม่มีดอกไม้ขายด้วยนะที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าไม่มีขายต้องนำมาเองนะคะเดี๋ยวเราฟังสิ้นเยื่อขาดใยเลยค่ะ